ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 31 พฤษภาคม 2566 นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่องทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สิ้นเดือนแล้วท่านผู้ชมเผลอแป๊บเดียว สิ้นเดือนอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ เป็นยังไงท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เฮงปังดังมานบอท่านผู้ชม ผลฮานอยเมื่อวานนี้เข้าไปในคู่วินนะจ๊ะเนาะเด่นวิ่งรูดนั่นเข้าไปที่8นะจ๊ะเนาะเข้าไปที่เด่น8เข้าไป6 5 5 6ตกกลับเด้อจ้ะเด้อ5 6รอบฮานอยปกตินะคะเนาะฮานอยธรรมดา เข้าไป VIP 82เด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ถือรางวัลดีใจนำนะจ๊ะเนาะ เอาท่านผู้ชม ท่านใดที่มีทุนหน่อย ลงรอบแรกก็คือพิเศษนะจ๊ะเนาะ คิดคำนวณดีๆก่อนเด้อจ้าเด้อค่อยลงทุนมันจังสิบ่ขาดทุนนะจ๊ะเนาะ แอดมินน้อยก็เน้นย้ำคือเก่า เน้น15คู่วินบ่ให้เลือกคู่เนาะจ้ะเนาะถ้าเลือกคู่มันสิพลาดไปเด้อจ้ะเด้อ เอาถ้าบ่ให้เลือกคู่เน้นเจาะมาให้เฮ็ดหยัง6คู่เด่นเนาะจ้ะเนาะ6คู่เด่นนั่นสมมุติว่าท่านผู้ชมเล่น5บาทเนาะจ้ะเนาะเล่น5บาทก็ใส่ไปจักเน้นๆนั่นถ้ามักเนาะจ้ะเนาะคือว่ามันเด่นกว่าหมู่ใส่ไปจัก6บาทเนาะค่ะเนาะ6บาทชุดที่บ่เด่นก็ใส่5บาทสำหรับท่านใดที่เล่นตาละบาท2บาทก็คือใส่2บาทชุดที่บ่เน้นก็คือใส่บาทหนึ่งจังสี่เนาะจ้ะเนาะคิดคำนวณว่าเลขฮานอยนี่มันมี3รอบเนาะจ้ะเนาะมี3รอบหลายท่านเล่นได้กำไรหลายท่านเล่นขาดทุน ขาดทุนนี่คือว่า เลือกคู่นะจ๊ะเนาะเลือกคู่ บางท่านก็ไปบ่ฮอดเนาะจ๊ะเนาะ กระสุนหมดตั้งแต่รอบแรกรอบแรกอย่าใส่หลายเด้อจ้ะเด้อเฮาบ่รู้ว่าแนวทางสิมารอบแรกบ่เนาะจ้ะเนาะ ถ้า เฮาใส่หลายรอบแรกรอบต่อไป ทุนหมดไปบ่ได้เด้ท่านผู้ชมทุนหมดไปบ่ได้ สมมุติว่า รอบแรกเฮาเล่นบาทหนึ่งเนาะจ้ะเนาะรอบแรกเฮาเล่นบาทหนึ่งก่อน ถ้าได้แล้วคือหยุด ถ้าบ่มา รอบที่สองเฮาต้องใส่ไป2 บาทเด้อจ้าเด้อเอาทุนขึ้นเอาทุนรอบแรกขึ้นนำนะจ้าเนาะทุนรอบแรกขึ้นนำ รอบที่สาม รอบที่สองบ่มาเฮาก็ต้องไปรอบที่สามเด้อท่านผู้ชม คิดคำนวณแล้วทบ ทุน เอารอบที่หนึ่งกับรอบที่สองที่เสียไปคืนด้วยเด้อจ้าเด้อ ท่านใดมีทุนหน่อยก็ไปหน่อยๆก่อนสำหรับท่านใดที่มีทุนหลาย ก็ใส่หลายเนาะจ้ะเนาะเอา สำหรับท่านใดที่ถือรางวัลเมื่อวานนี้ดีใจนำมื้อนี้ มารับชมแนวทางกันต่อนะจ๊ะเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินหน่อยฝากร้านก่อนเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจกาแฟเพื่อสุขภาพเนาะจ้ะเนาะกาแฟเขาชะงุ้มเพื่อสุขภาพโมโนเพื่อสุขภาพบำรุงสายตายาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดลิ้นจือและว่านหางจระเข้ สบู่ล้างหน้าใบบัวบกและสบู่ล้างหน้าสมุนไพรทองคำเด้อจ้าเด้อสำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่สนใจ มาจ้าเนาะ สำหรับยาสีฟันนั้นท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก ปวดเหงือกปวดฟันปากบวมปากร้อนในบ่อยๆเด็กหน่อยก็ใส่ได้เด้อจ้าเด้อเด็กหน่อยตั้งแต่6 ปีใส่ได้เนาะจ้ะเนาะลูกหลานที่ว่า ฟันแมงปวดฟันบ่อยๆคุณพ่อคุณแม่ปวดฟันบ่อยๆ ปากร้อนในปากเป็นแผลบ่อยๆ ชอบทานชากาแฟสูบบุหรี่นะจ๊ะเนาะแอดมินแนะนำยาสีฟันสมุนไพร สกัดจากเห็ดลิ้นจือและว่านหางจระเข้เด้อจ้ะเด้อ ลองไปใส่เบิงเด้อท่านผู้ชมลองเปิดใจใช้ดูนะคะใช้ดีมากนะจ๊ะเนาะหลอดละ190 บาทเท่านั้นนะคะหลอดใหญ่มากนะคะขนาด160 กรัมเห็นผลตั้งแต่หลอดแรกเด้อจ้ะเด้อต่อมาก็จะเป็นกาแฟเนาะกาแฟเขาชะงุ้ม สมุนไพรเถาวัลย์เปรียง เพื่อสุขภาพเด้อจ้าเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีปัญหา ปวดแขนปวดขา มือชาเท้าชา ลุกก็โอยนั่งก็โอยเนาะจ้ะเนาะนิ้วล็อกเส้นเอ็นยึดเนี่ยประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ หนูน้อยแนะนำกาแฟ สมุนไพรเถาวัลย์เปรียงเพื่อสุขภาพด้วยจ้ะเด้อจะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ สั่งไปหลายท่าน แล้วเนาะจ้ะเนาะคุณพ่อคุณแม่คุณก็ว่าทานดีอยู่เด้อหนูน้อย แล้วก็มีโมโนคอฟฟี่นำเด้อจ้ะเด้อ โมโนคอฟฟี่สกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเล และเมล็ดองุ่นช่วยบำรุงสายตาบำรุงสมอง และช่วย ในเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะ ผิวพรรณ สว่างกระจ่างใสมีออร่า เด้อจ้าเด้อ กล่องละ 225 บาทนะคะ สั่ง 2 กล่อง 450 บาท แอดมินน้อยส่งฟรีแบบโอนเด้อจ้าเด้อ สำหรับ ท่านใดที่สั่งครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะไว้นั้น แล้วก็สบู่กุนต้า ระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว รอก่อนเด้อจ้าเด้อตอนนี้ของยังไม่เข้านะคะรอก่อนนะจ๊ะเนาะของมาแอดมินก็จะนำมารีวิวแล้วก็โทรแจ้ง ทุกๆท่านที่สั่งจองไว้เนาะจ้ะเนาะเพื่อของไปส่งก็จะได้เตรียมตัวไว้ถ้ารับของ สำหรับท่านใดที่เก็บเงินปลายทางเนาะจ้ะเนาะเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อจ้ะเด้อแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ กำลังใจทั้งช่องนำในเด้อจ้าเด้อหากชื่นชอบแนวทางเลขฮานอย ฝากกดไลค์กดติดตาม ไว้นำในเด้อจ้าเด้อแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ จังสิบ่ได้นำหาเนาะจ้ะเนาะพอเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้ว ทุกๆครั้งที่แอดมินลงคลิป มันก็จะแจ้งเตือนเลยเนาะจ้ะเนาะ เอารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม 3 รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 31 พฤษภาคม 2566 เลขในตารางนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขท่านผู้ชมท่านใดที่เขามาแล้ว ที่เขามาติดตามแอดมิน ใหม่ๆที่มาพบมาพ้อกันใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะจอบซ่อมเบิงก่อนเด้อจ้ะเด้อเบิงแนวทางไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ อย่าฝ่าลงทุนจะได้รู้ว่าแนวทาง ไปจังใดเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางตารางนี้ร่วม3รอบเด้อจ้ะเด้อคือพิเศษปกติและ VIP ถ้าได้รอบใดรอบหนึ่งแล้วคือหยุดนะคะ รอบเฉพาะกิจนั่น นำไปเล่นได้เด้อจ้าเด้อเพราะว่าตัวเลขมันสัมพันธ์กันอยู่นะคะนำไปเล่นได้นะจ๊ะเนาะ เด่น6และ7วิ่งรูด6นะคะเมื่อวานนี้เจาะ บ่เข่าเด้อจ้าเด้อ เด่นเน้นเจาะบ่เข่า6ชุดเด่น6 8 6 9 6 4 7 8 7 9 7 4นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น แอดมินเน้นย้ำคือเก่าเด้อจ้าเด้อเน้น15คู่วินไปกลับด้วย บนล่าง ท่านผู้ชมหลายท่านเพิ่นก็ว่าป้าดเลขคือหลายโตแท้เนาะจ้ะเนาะ15คู่วินไปกลับบนล่าง ได้กำไรอยู่เด้อจ้าเด้อถ้าแท่งตัวละ5 บาทไปกลับบนล่าง รอบละ300 บาทจะได้กำไร150 บาทเด้อจ้าเด้อบาทละ90สิได้กำไรรอบละ150 บาทเด้อจ้าเด้อถ้าเลขเข้าเนาะจ้าเนาะ ได้กำไรอยู่นะคะไม่ขาดทุนเนาะจ้าเนาะรอบแรกไม่มา ตาม ปกติไม่มาตาม VIP เลขตารางนี้ เข้ามากกว่าหลุดนะคะเข้ามากกว่าหลุด เอา ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้พอกันใหม่คลิปหน้าได้จ้าเด้อแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ